สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องนะครับ บี ที Channel หรือว่าเซียนขอนแก่นครับมื้อนี้ก็ อยู่กับเซียนขอนแก่นคือเก่าครับ วันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือน ห้า พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับสำหรับแนวทางหุ้นนอยรวมลาวดาวโจนส์ดาวโจนส์ปกติ ดาวโจนส์ วี ไอ พี นะครับพี่น้องสำหรับ เอฟ ซี ที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับพี่น้องเพื่อที่จะได้รับแนวทางดีๆเลขเด็ดๆหวยดังๆจากทางช่อง บี ที Channel หรือว่าเซียนขอนแก่นเด้อพี่น้องเด้ออ่ะสำหรับมื้อนี้นะครับเรามาสรุปแนวทางกันนะครับพี่น้อง สำหรับเลขเด่นวิ่งรูดนะครับพี่น้องงวดประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือน ห้า นะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับเด่นวิ่งรูด สอง กับ หนึ่ง มาเบิ่งไปพร้อมๆกันครับ เอฟ ซี ทางช่องนะครับ วิ่งรูด สอง กับ หนึ่งสำหรับสายวิ่งสายรูดเซียนขอนแก่นเน้นไปที่วิ่งรูดสองนะครับพี่น้องอ่ะ สำหรับพ่อพ่อแม่แม่ที่มีทุนหลายก็สามารถนำไปเล่นสิบเก้าประตูได้คือเก่าครับบ่ว่าที่อยู่ตำแหน่งใดมาตำแหน่งใดถ้ามีสองกับหนึ่งได้เฮแน่นอนพี่น้องอ่ะมาเบิ่งครับพี่น้องครับ วิ่งรูดสองจับคู่ชุดเด่นสอง หนึ่ง หนึ่งชุดนะครับ เบิ้ลก็คือสอง สอง หนึ่ง หนึ่งนะครับสอง สอง หนึ่ง หนึ่งนะครับพี่น้อง มาเบิ่งครับวิ่งรูดสองจับคู่ จอดเน้นๆไปที่สอง สี่ สอง ห้า สอง เจ็ดแล้วก็สอง แปดนะครับพี่น้องส่วนวิ่งรูดหนึ่งจับคู่จอดเน้นๆไปที่หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ดแล้วก็ตามมาด้วยหนึ่ง แปดนะครับสำหรับตรงกลางนะพี่น้องเด้อตรงกลางสอง หก หนึ่ง หกกันทุนไว้ครับพี่น้องครับกันทุนไว้นะครับ มาดูเลขกำลังวันครับพี่น้องมาเบิ่งเลขกำลังวันกันครับศูนย์ สาม ห้า แปดนะครับก็สามารถนำมาวิ่งกันได้ที่ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด สาม ห้า สาม แปดแล้วก็ห้า แปดนะครับพี่น้อง เด่นวิ่งรูดสองกับหนึ่งนะครับพี่น้อง <coughs> ก็สามารถนำมาจับคู่กับเลขกำลังวันได้คือเก่าครับพี่น้องวิ่งรูดสองจับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่ สอง ศูนย์ สอง สาม สอง ห้า สอง แปดนะครับสอง ศูนย์ สอง สาม สอง ห้า สอง แปดนะครับตัวกันก็คือสอง ศูนย์ สอง สามนะครับส่วนสอง ห้า สอง แปดเซียนขอนแก่นจับคู่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง <coughs> มาเบิ่งกันต่อครับพี่น้องวิ่งรูดหนึ่งจับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง แปดนะครับหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง แปดนะครับตัวกันก็คือหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สามด้วยพี่น้องเด้อส่วนหนึ่ง ห้า หนึ่ง แปดเซียนขอนแก่นก็จับคู่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง อ่า มาเบิ่งครับงบน้อยนะครับพี่น้องมาเบิ่งตรงนี้เด้อพี่น้องเด้องบน้อยนะครับก็สามารถนำไปเล่นได้คือเก่าครับพี่น้อง เด่นวิ่งรูดสองกับหนึ่งงวดประจำวันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนห้านะครับสองกับหนึ่งตัวประกบนะครับหกกับเจ็ดนะครับก็ สามารถนำมาจับคู่กันได้ครับพี่น้องอ่ามาเบิ่งครับพี่น้อง ตัวประกบหกกับเจ็ดจับคู่ สองหก สองเจ็ด หนึ่งหก หนึ่งเจ็ดนะครับพี่น้อง เซียนขอนแก่นเน้นให้ไปที่สองหกสองเจ็ด เอฟ ซี บ่มักสองหกสองเจ็ดก็ไปที่หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดได้คือเก่าครับพี่น้องครับ อ่ะเอามาเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อหุ้นแรกแหกหมานสำหรับสรุปผลหุ้นนะครับพี่น้องวันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนห้าพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับเอามาเบิ่งลาวสตาร์พี่น้องครับสิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีบนนะครับสี่ เจ็ดสองล่างสี่สองนะครับอ่าแนวทางของเซียนขอนแก่นได้อพี่น้องเด้อ บนสี่เจ็ดสอง นะครับ มาที่วิ่งสองบน นะครับจับคู่จอดเน้นๆไปที่สองเจ็ดนะครับมาเจ็ดสองเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะดีใจนำ เอฟ ซี ทางช่องคือเก่าครับพี่น้องสำหรับ ลาวสตาร์ส่วนล่างนะครับพี่น้องล่างสี่สองอ้าวแนวทางของเซียนขอนแก่นมานะครับ สี่สองนะครับก็สำหรับสายวิ่งนะครับก็มาที่วิ่งสอง ล่างนะครับพี่น้อง จับคู่จอดเน้นๆไปที่สองสี่นะครับพี่น้องมาสี่สองนะครับ <coughs> กะ สองเด้งแล้วครับพี่น้องสำหรับลาวสตาร์นะครับ จับคู่จอดเน้นไปที่สองเจ็ดมาเจ็ดสองจับคู่จอดเน้นไปที่สองสี่มาสี่สองนะครับสำหรับลาวสตาร์นะครับสองเด้งนะพี่น้องเด้ออ่าบ่เป็นการเสียเวลามาเบิ่งกันต่อครับเฉพาะกิจนะครับบน สองหกห้านะครับสองหกห้าแนวทางของเซียนขอนแก่นก็มาที่วิ่ง สองนะครับพี่น้องจับคู่สองหก นะครับแต่ว่าไปยุคข้างหน้าเด้อพี่น้องเด้อไปยุคข้างหน้า ก็ถือว่าเขาเฉพาะวิ่งสองนะครับพี่น้องสายวิ่งได้เฮ่เด้อพี่น้องเด้อ นะครับสำหรับเฉพาะกิจนะครับดีใจนำสายวิ่งครับ <coughs> มาเบิ่งกันต่อครับนอยรอบพิเศษ <coughs> นอยรอบพิเศษบน นะครับ สามศูนย์หนึ่งล่างสี่สามนะครับพี่น้องล่างสี่สามอ๋อสำหรับลาวสตาร์ครับพี่น้องมาที่งบน้อยสองเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อ มาที่งบน้อยสองเจ็ดนะครับดีใจนำซีทั้งช่องแล้วครับพี่น้องครับ นอยรอบพิเศษบนสามศูนย์หนึ่งล่างสี่สามแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้องมาที่เลขกำลังวัน อ่ะมาที่วิ่ง หนึ่ง บนนะครับจับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่ หนึ่งศูนย์นะครับพี่น้องมาศูนย์หนึ่งนะครับสำหรับนอยรอบพิเศษนะครับ อ่าดีใจนะที่ทางช่องครับพี่น้อง มาเบิ่งนอยรอบปกติกันต่อเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> นอยรอบปกติบน เจ็ด สาม ห้า ล่าง เก้า สาม นะครับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้องมาที่เลขกำลังวันจับคู่วินกันนะครับพี่น้อง สามห้าตรงๆเลยพี่น้องเด้อสำหรับนอยรอบปกตินะครับดีใจนะมีซีทางช่องไผ่ตามเซียนขอนแก่นบอกนะครับได้เฮนะพี่น้องเนาะ มาเบิ้งครับปิดท้ายรายการด้วย วี ไอ พี นะครับพี่น้อง วี ไอ พี บน หนึ่ง หนึ่ง แปด ล่าง เก้า เก้า นะครับแนวทางของเซียนขอนแก่นก็มาที่วิ่งหนึ่งนะครับบนมาทางหลักร้อยหลักสิบด้วยพี่น้องเด้อหนึ่งนะครับ จับคู่ จอดเน้นๆไปที่หนึ่งแปดนะครับพี่น้อง มาหนึ่งแปดตรงๆแล้วครับสำหรับ วี ไอ พี นะครับพี่น้องดีใจนะเป็นที่ตั้งช่องด้วยครับไปตามเซียนขอนแก่นนะครับ วี ไอ พี ก็หนึ่งแปดตรงๆนะครับพี่น้องดีใจน้ำเด้อครับพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับเซียนขอนแก่นกะสรุปผลหุ้นนอยรวมงวดวันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนห้านะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี กะคงสิรู้กันดีเรียบร้อยแล้วอ่ะ เฮากะมาเบิ่งกันต่อนะครับสำหรับแนวทางวันที่ยี่สิบแปดนะครับสำหรับวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับเซียนขอนแก่นก็ขออนุญาตเอาแนวทางลงก่อนนะครับเนาะอ่ะเฮามาเบิ่งกันต่อสำหรับวันที่ยี่สิบแปดเดือนห้าพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเด่นวิ่งรูดนะครับ สามกับสองนะครับก่อนอื่นเรามาฟังคำเตือนก่อนพี่น้อง <coughs> คำเตือนนะครับพี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ แนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้องวางครั้งเดียวเล่นได้ทั้งวันสามารถนำไปเล่นได้ทุกหุ้นทุกน้อยนะครับแต่ต้องเล่นอย่างมีสตินะครับ พี่น้องมาเบิ่งครับสำหรับวันที่ยี่สิบแปดเดือนห้านะครับสายวิ่งสายรูดนะครับเซียนขอนแก่นเน้นให้ไปที่วิ่งรูดสามเด้อพี่น้องเด้อเน้นให้ไปที่วิ่งรูดสามนะครับ อ่ะจับคู่ชุดเด่นนะครับพี่น้อง สาม สอง หนึ่งชุด เบิ้ลก็คือสาม สาม สอง สองนะครับพี่น้องสำหรับวันที่ยี่สิบแปดเดือนห้าเด้อพี่น้องเด้อ หน่อยมัดรวมนะครับพี่น้องอ่ะ วิ่งรูดสามจับคู่ จอดเน้นๆไปที่ สาม ห้า สาม หก สาม แปด แล้วก็ตามมาด้วยสาม เก้านะครับ ส่วนวิ่งรูดสองนะครับพี่น้องจับคู่ จอดเน้นๆไปที่สอง ห้า สอง หก สอง แปด และก็สอง เก้านะครับแนวทางของเซียนขอนแก่นเน้นให้ไปที่สี่คู่หน้าเน้นๆ แล้วก็สี่คู่ท้ายเน้นๆนะครับพี่น้องส่วนตรงกลางเด้อพี่น้องเด้อสาม เจ็ด สอง เจ็ด กันทุนไว้ครับพี่น้อง กันทุนไว้นะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่มาใหม่นะครับพี่น้องครับบ่ทันรู้ว่าเซียนขอนแก่นเน้นให้ตรงไหนกะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเบิ่งให้จบคลิปฟังให้จบคลิปแล้วพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางหุ้นนอยรวมของเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้องครับอ่ะกดติดตามไว้นะครับพี่น้องอ่ะก็สิได้เห็นแนวทาง ใหม่ๆนะครับที่เซียนขอนแก่นอัปเดตมาใหม่ๆก็จะได้เห็นก่อนใครนะครับพี่น้องเนาะ อ่ะมาเบิ่งครับเลขกำลังวันนะครับพี่น้อง หนึ่งสี่เจ็ดแปดนะครับหนึ่งสี่เจ็ดแปดสามารถนำมาวิ่นกันได้ที่เก้าครับหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด สี่เจ็ด สี่แปดแล้วก็เจ็ด แปดนะครับพี่น้องเด่นวิ่งรูดสามกับสองนะครับ นำมาจับคู่กับเลขกำลังวันได้คือเก้าพี่น้องเบิ้งครับพี่น้องมาเบิ้งวิ่งรูดสามจับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่ สามหนึ่ง สามสี่สามเจ็ด สามแปดนะครับสามหนึ่งสามสี่สามเจ็ดสามแปดตัวกันก็คือสามหนึ่งสามสี่เด้อพี่น้องเด้อส่วนสามเจ็ด สามแปด จับคู่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง อ่ะมาเบิงวิ่งรูดสองนะครับพี่น้องจับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่ สองหนึ่ง สองสี่สองเจ็ดแล้วก็สองแปดนะครับพี่น้อง สองหนึ่งสองสี่สองเจ็ดแล้วก็สองแปดนะครับ ตัวกันก็คือสองหนึ่ง สองสี่นะครับส่วนสองเจ็ด สองแปดนะครับสองเจ็ด สองแปดเซียนขอนแก่นจับคู่ ให้เรียบร้อยเลยพี่น้องเด้ออยู่ในกรอบเรียบร้อยแล้วมากระจัดขัดกระพานสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับนำมาเสนอให้กับ เอฟ ซี ทางช่องนะครับเป็นแนวทางนะครับ ให้ เอฟ ซี ทางช่องนะครับแนวทางมีเข้ามีหลุด เอฟ ซี ก็คงเข้าใจดีอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะอ่า อย่างน้อยๆนะครับถ้าเรามีแนวทางก็ยังดีกว่าเฮาเดาเนาะพี่น้องเนาะ เฮามีแนวทางก็ดีกว่าเฮาเดานะครับพี่น้อง อ่า เซียนขอนแก่นก็คิดว่า เอฟ ซี นะครับก็คงสิมีตัวเลขที่ชอบในใจอยู่แล้วนะครับพี่น้องครับแต่ว่าอ่าสิจับใจตัวใดนั่นก็มาเบิ่งเปรียบเทียบกันเอาเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับ อ่ะเอามาเบิ่งกันต่อครับ งบน้อยนะครับพี่น้อง งบน้อยงวดประจำวันที่ยี่สิบแปดเดือนห้านะครับสำหรับงบน้อยเด้อพี่น้องเด้อ เด่นวิ่งรูดสามกับสองนะครับพี่น้อง ตัวประกบนะครับก็คือสองกับเก้านะครับพี่น้องตัวประกบสองกับเก้าจับคู่ สาม สอง สาม เก้า สอง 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 เก้านะครับเซียนขอนแก่นเน้นให้ไปที่สาม เก้าและก็สอง เก้านะครับ เอฟ ซี ทางช่องบมักสองเก้า สามเก้าก็ไปที่สาม สอง สอง สองได้คือกันครับพี่น้องอ่าแต่ว่าเซียนขอนแก่นชอบส่วนตัวเอาง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะชอบส่วนตัวนะครับสามเก้า สองเก้าด้วยพี่น้องเด้ออ่าสำหรับเซียนขอนแก่นกันเน้นให้ที่สี่คู่หน้าและก็สี่คู่ท้ายเหมือนเดิมนะครับพี่น้อง หลีกกำลังวันกับวิ่นกันได้คือเก่าครับพี่น้องครับอ่าสำหรับมื้อนี้นะครับ เอฟ ซี ทางช่องพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องๆที่เข้ามา เบิ่งแนวทางกับเซียนขอนแก่นมารับแนวทางกับเซียนขอนแก่นนะครับก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเฮงๆปังๆไปด้วยกันเด้อพี่น้องเด้อสำหรับ เอฟ ซี นะครับอ่า ก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ อยู่ดีมีแห้งสู่ขู่สุคนนะครับ อยู่ดีมีแห้งสู่ขู่สุคนสำหรับ เอฟ ซี ที่เดินทางก็ขอให้เดินทางปลอดภัยทั้งไปและกลับนะครับพี่น้องก็ขอให้เดินทางปลอดภัยทั้งไปและกลับนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ ฝาก เอฟ ซี ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับพี่น้องเด้อพอกันใหม่คลิปหน้านะครับพี่น้องพอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นะครับเซียนขอนแก่นลาพี่น้องลาน้องไปก่อนราตรีสวัสดิ์ครับ เฮ้ย